สวัสดีครับ แฟนคลับช่อง FC in Love Official ทุกทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง FC in Love ด้วยนะครับ
อันนี้ก็ท้องเสียซ้อไปนี่
เช้าแล้ว
หายยังหายดีหรือยัง
พอกำลังใส่สมาธิ
หายดีแล้ว
เตี๋ย
<laughs> มาผมเอง
ใส่สมาธิกำลังกับการอันเย็บผมบ่ ได้ไปหาหมอบ่แพรว่า
พ่อเหลิมพาไปหา
ไม่ใช่หมายถึงว่าตอนกลับบ้านน่ะ
พาไปฉีดยาก่อนสิลางานแล้ว
เตี๋ย
แม่น
บ่ตะเก้าขนาดไปหาหมอเพิ่นอยู่ขอน้ำเกลือเพิ่นบ่ค่อยฉีดยาให้เด้ เพิ่นไปหาหมอ
เพราะว่าพาไปตั้งแต่ มันเริ่มมีอาการก็พาไปเลย
นั่นเด้
อืม
เจ้าของก็เฮ็ดงามนั่นตัว บ่พอใจหม้องใดนี่
ข้างหลัง
ข้างหลังก็สวย
ข้างหลังหนูก็ต้องเอาอันหวีเรียบๆตัวลูก เอาสเปรย์ฉีดซะก่อนแล้วก็เอาออกไม้หั่น
หลายเทื่อตัวลูก
เอาอีกแล้ว
เห็นบ่
หลายเทื่อแล้ว
ทุกวัน ทุกวัน
แสดงว่า
ว่า
ทุกวัน
บ่เรียนรู้
นี่ล่ะเขาเอิ้นว่ายังอยู่บ้าน
เลย
บ่เรียนรู้เจ้าของ
แผลแตกอยู่วัด
ตั้งตรงนี้ก็ตกเอามาตรงนี้ก็ตก
เอาหนู
ถ้าหนูรู้ว่าตั้งนั้นมันจะตกหนูก็วางไว้ข้างล่างสิ
ก็แย้งแหวนแหม หนูแย้งใส่กระจกหั่นนะสิหันมาอย่างทางนี้
มันตกแบบนี้ซุมื้อเด้อลูก เพราะว่าตั้งข้างเทิงมันตกเขาก็วางไว้ข้างล่าง
เออ หนูต้องแย้งใส่แหวนเด่น เอาฉีดเอาอันฉีดฉีดแล้วก็มัดไหมถ้าอยากให้มันเรียบต้องมัดไหมเอาสเปรย์ฉีดใส่ไหม ข้างหลังนั่น ตั้งแต่แม่ก็บ่อันเรียบจักเที่ยดอกคันได้มัดจังทรงนี่ บ่เคยเรียบจักเที่ยเฮ็ดผมก็ได้
ผมแกหลายมือแก
จนเฒ่า
เชื่อหัวกันแนวนั้น
ผมเราหลายมือเรา
อืม
เออเจ้าของก็เฮ็ดมันเฮ็ดงามปานนั้นล่ะ
เออ ย่านแต่ของบ่งาม <laughs> ย่านแต่ของบ่งามสิล่ะมันก็เลยงาม
หาที่เองตัวน้อเวียกเจ้าของ ซาเบิดอย่าง เก็บใส่ไว้
เหี่ยเลย เอาไปเอามาเหี่ยเลย <laughs> คุณน่ะ <laughs> คิดฮอดหมู่บ่คะ คิดฮอดหมู่กับคิดฮอดบ้านอันใดหลายกว่ากัน <laughs> อีกจักหน่อยก็ได้ไปอยู่บ้านแล้วบ่ได้มานำหมู่แล้วปิดเปิดเทอมนี่
ก็อยากเมื่อได้บัดนี้ อยากไปงานกรุงเทพน้องง
ไปบ่
ไปบ่ได้แล้วเพราะว่า
อืม
เปิดเทอม16บ่ลูก13 16นี่แหละบัดนี้
23เขาก็สิแบบหายไปซื้อกันหมดแล้วยังสิบ่ได้เรียน
มันต้องเตรียมตัว บัดนี้คันไปแล้วบ่มีผู้มาส่งเด้
เออ
ไปน่ะไปได้แต่ว่ามาส่งบ่ได้
บ่ได้มาส่งเหรอพุ่นเหรอจะมาฮอดมือมาพุ่นเหรอ
มันต้องให้
ลาครู
มันต้องให้ไปซ้อมนอนพร้อม
ต้องไปปัก
อืม
เออต้องไปปรับตัวอย่างน้อย10
ตัว
มื้อพู้นแหล้ว
เออ
สั่วสิฟื้นคืนชีพได้เจ้า
เสื้อที่อันร่างกายเสียนั่นปรับสภาพบัดนี้
เจ้าสิไปนอนวัน
นั่งเหงานอน
สิไปนอนวันอยู่โรงเรียนบ่ได้ได
ตาย ขึ้นฮอดทันแล้วบัดนี้พี่น้อง แพรวากับกาฟิวน่ะ
พี่กาฟิวไปกรุงเทพ
ฮะ ก็สิบ่ไปพร้อมกันบ่ลูก
พี่กาฟิวจะไปกรุงเทพ
อ๋อจะไปพี่กาฟิวจะไปกรุงเทพอยู่ใช่ไหม
ใช่แต่ว่าหนูก็จะไป
อืม บ่ไปก็สิโทรหาดอกโทรหาแหน่เด้อ ได้ยินบ่ล่ะ
จ้า
โทรหาเนี่ย ย้านคิดฮอดซั่นดอกว่า